นึกว่าใครที่ไหนสิ คุณนี่เอง นึกยังไงถึงได้มาดูบ้านนี้อะคะ
ฉันก็แค่อยากมาดูว่าหมอเจนไปแล้วจริงๆหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นเขาก็ไปแล้วจริงๆ ถ้าอย่างนั้นขอตัวกลับก่อนนะคะ
การมีชีวิตคู่อยู่ด้วยความหวาดระแวง มันเหนื่อยนะคะ ฉันรู้ดีเพราะว่าฉันเคยเป็นมาก่อน
ฉันกับพี่ทินไม่จำเป็นต้องระแวงอะไรกันค่ะ
ถ้าไม่ต้องระแวง แล้วทำไมต้องมาดูให้เห็นกับตาด้วยล่ะคะว่าเขาย้ายไปหรือยัง ยอมรับเถอะค่ะว่าความสัมพันธ์ สิบห้า ปีของพวกเขา มันก็ทำให้คุณอดสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขาจะตัดกันได้จริงหรือเปล่า ยิ่งพี่เจนเป็นรักแรกของพี่ทีนแล้ว คงจะตัดไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะ
ฉันไม่สนหรอกค่ะ เพราะคนเราควรอยู่กับปัจจุบัน แล้วตอนนี้ฉันกับพี่ทินเรามีความสุขกันมากเลยค่ะ
ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่เจนก็คงจะดีใจ เพราะว่าเขาทำเพื่อพวกคุณเลยนะคะ
ทำอะไรคะ
ก็ที่เขาย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ไงคะ เพราะว่าเขาอยากจะให้คุณกับพี่ทินได้เริ่มต้นใหม่สักที ถ้าเขายังอยู่ พี่ทินก็จะมาวอลแวร์กับพี่เจนแล้วก็ลูกๆไม่หยุด ฉันอยู่บ้านตรงข้ามอะค่ะ ฉันเห็นนะคะว่าพี่ทินมาบ่อยแค่ไหน
เขาก็แค่มาดูแลลูกๆค่ะ
ถ้าแค่ดูแลลูกๆ แล้วทำไมเขาสองคนถึงมีอะไรกันนะคะ วันนั้นฉันเห็นนะคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
เห็นเยอะรู้เยอะ สมกับที่เป็นคนข้างบ้านดีนะคะ
ไม่ดูบ้านต่อแล้วเหรอคะ
ไม่ละค่ะ ตอนแรกกะจะมาดูเล่นๆ เผื่อว่าจะซื้อเก็บไว้ปล่อยเช่า แต่ดูๆแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจสักนิด
นี่ค่ะค่าตัว แสดงได้สมบทบาทมาก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณอาณา ผมขอตัวก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ